ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่านะคะ intro นี้ต้องมาเพราะมีความรู้สึกว่า
กูรู้ว่ามันเป็นคอนเซปต์แต่มึงรู้จัก save บ้างสิวะอีเหี้ย กูรู้ว่ามึงทำเพื่อเงินแต่มึงหน้าหนาเกินกูรับไม่ได้อีเหี้ยสังคมมันต้องการแบบอย่างมึงรู้จักคิดบ้างอย่าทำแต่เรื่องเหี้ยเหี้ย
พูดจาอะไรจะหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองแต่ไม่ได้ คิดถึงว่า คนร้ายจะ เข้าไปสู่พ่อแม่ตัวเองยังไง
มึงดังมึงหวังแค่กอบโกยแค่อยากเป็นคนรวยคิดน้อยไปไหมอีเหี้ย
ไม่เรียกเคี้ยแล้วเรียกอะไรคะเรียกมะเร็งใช่ไหม
ปัญหาในเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ คนที่ อยู่ในภาพ คนที่อยู่ในภาพ แต่อยู่ในภาพนั่นน่ะจะไปเป็นพยานให้อีเหลี่ยมเนี่ย จะไปเป็นพยานให้อีเหลี่ยม ผมก็ไม่เข้าใจว่า คุณจะไปเป็นพยานให้เขาได้อย่างไร ก็พวกคุณเป็น ช่วยกัน <laughs> เขาเรียกอะไรอะร่วมกันทำความผิดแล้วคุณจะไปเป็นพยานให้เหรอเป็นพยานได้ไหมมันก็อาจจะได้อยู่นะแต่ว่ามันก็อาจจะลงเรือลำเดียวกัน มันก็อาจจะลงเรือลำเดียวกันนะ นั่นแหละถ้าจะบอกว่าไม่รู้ไม่ทราบมันก็ไม่ได้ สวัสดีคุณแอนสวัสดีครับผมก็ไม่ได้อีกนะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ใครที่ไปทำนา คงไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวหรอกมั้ง ทำนาก็ต้องมีผู้ชายผู้หญิงไปทำนาแหละ ได้ยินข่าวว่ามีการไลฟ์สด ไปดายหญ้า ไปดายหญ้า ไปทำความสะอาดในพื้นที่ตรงนั้นอยู่ ในพื้นที่ตรงนั้นที่มีการตรวจยึด นั่นแหละครับ พื้นที่ที่มีการตรวจยึดนะครับ แล้ว ไม่นานมานี้ คนที่ไปตัดหญ้า คนที่ไปตัดหญ้า คนที่ไปทำความสะอาดในพื้นที่ที่โดนตรวจยึดเนี่ย ได้มีการไปกินข้าวเฉลิมฉลองกันอะไรสักอย่างหนึ่งกับ ไอ้หัวขี้เลื่อยอยู่ <laughs> แล้วก็มีใคร คนใดคนหนึ่งที่ ไปยืนชี้โบชี้เบอยู่ ตอนขุดสระอยู่ในนิทานตอนขุดสระอยู่ในนิทาน ตอนขุดสระอยู่ในนิทานเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งเขาใส่เสื้อ สีน้ำตาลจะใช้เป็นสีน้ำตาลไหมวะ น่าจะสีน้ำตาลเนี่ย สีน้ำตาล แต่มีการคุมงานในการปลูกหวายนั้นใส่เสื้อสีน้ำเงิน ใส่เสื้อสีน้ำเงิน กำลังเดินท่องอาณาจักรห้าไร่ใจเขาเลี้ยงสาร <laughs> ตอนนั้นก็ คุมคนงานนะครับคนงาน กำลังทำความสะอาดตัดหญ้าอยู่
ค่ะก็หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะโดนทุกช่องด่าโดยเฉพาะช่องบูมกับช่องไอนาทีที่พยายามด่าทอว่ามึงมีหลักฐานทำไมมึงไม่แจ้งกูแจ้งติดต่อไปตั้งนานแล้วเรื่อง ภาพเพิ่มอะไรแมคโครทำไมมึงไม่มาส่งกูสักทีหนึ่ง อะไรแบบนี้วันนี้ไอ้ไหลก็เลยให้อีก้อยเนี่ยนะคะบิดตูดไปเข้าหลังบ้านทุกคนส่งภาพให้โดยที่ พวกนี้พยายามจะทำคอนเทนต์กันว่าอุ้ยมีหลักฐานชัดมึงโดนแน่ คดีนี้ตำรวจส่งอัยการแล้วนะคะ สั่ง มีความเห็นสมควรสั่งฟ้องตอนนี้อัยการกำลังมองดูอยู่คุณไม่จำเป็นต้องเอาอะไรไปมัดให้นงให้แน่นให้อะไรเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาทำเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ สาวิตรีไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ได้ขุดสระเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาภาพที่ว่านี่ไงมึงขุดสระมึงขุดสระเขายอมรับ ว่าเขาเป็นคนเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่นั้นจริงๆไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นในนั้นเขายอมรับว่าเขาเป็นคนเข้าไปทำประโยชน์ในนั้น ไม่ต้องไปมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมจับให้มึงโดนแน่หลักฐานมัดขนาดนั้นคนนั้นไปชื่อโบชี้เบคนนั้นไปนู่นไปนี่ คุณไม่ยอมรับในสิ่งที่คุณไปปลูกยางที่นั่นคุณโกหกเจ้าหน้าที่ว่าคุณไปรับจ้างตัดหญ้ารับจ้างทำไม่รู้เรื่องทั้งๆที่มีหลักฐานเหมือนกันคุณไปชี้โบชี้เบคุณไปพูดว่านี่สวนยางของเราเราจะปลูกเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นต้น อันนี้น้ำพัดพาไปเดี๋ยวจะปลูกแซมน้ำเอาไป10 ต้นเดี๋ยวจะปลูกแซมตัวนี้เอานู่น มีหลักฐานชัดเจนว่าคุณเป็นคนบงการในการปลูกยางอะไรตรงนั้นไปตัดหญ้าไปอะไรมีหลักฐานครบทุกอย่างแต่คุณไปโกหกเขาคุณไม่ยอมรับ แต่หลักฐานมีครบเจ้าหน้าที่ไปตรวจถึงบอกว่ามีการพบการกระทำผิดจริงคือการเข้าไปบุกรุก เข้าทำประโยชน์โดยที่ไม่ได้ขออนุญาต และที่ตรงนั้นเป็นการบุกรุกป่าจริงๆเพราะไม่มีได้มีใครมีชื่อว่าขอทำประโยชน์มาก่อนเพราะฉะนั้นมันยังเป็นป่า เต็มที่แม้ว่าจะอยู่ติดถนนแบบเดียวกันกับลานพญานาคที่โดนไปนั่นแหละค่ะ ตัวคุณเองคุณไม่คิดหรือว่าในคลิปที่เขาส่งไปเป็นหลักฐานทั้งหมด ทั้งมวลอันนั้นเนี่ยมีภาพพวกคุณพากันไปตัดหญ้าพ่อแม่คุณพี่สาวคุณ พ่อคุณถือเครื่องจักรตัดหญ้าอยู่ คุณให้แม่คุณไปส่องทุกต่อทุกนั่นทุกนี่ถ่ายคลิปเอาไว้มีภาพคลิปเคลื่อนไหวเสียงชัดเจน เพราะฉะนั้นพ่อกับแม่คุณก็ต้องโดนเรียกสอบด้วยพี่สาวคุณด้วยตัวคุณด้วยนะคะ คุณจะไปเตรียมให้เขาตอบว่าไปรับจ้าง ระวังนะคะให้การเท็จเบิกความเท็จ มีโทษนะคะติดคุกไตหาตอนแก่นะคะ เพราะฉะนั้นตาชาญยายสมควรความจริงคืออะไรพูดไปค่ะ เพราะถ้าเขาลำบากขึ้นมาเขาอาจจะต้องเอาภาพที่แม่คุณขายทองแล้วเอาประกอบเสียงที่คุณบรรยาย ว่าแม่คุณจะเอาที่เพิ่มจะเอาที่ตรงนี้ก็เลยเอาทองไปขายแล้วซื้อมามีครบหมดนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่นิ่งๆหุบปากบ้างถ้าจะดีส่วนคุณบอกเรื่องนี้มันตลกคนที่อยู่ในภาพจะเป็นพยานให้สาวิตรี ได้อย่างไรทำไมจะเป็นพยานไม่ได้ ถ้าเขาเป็นพยานได้ว่านั่นเป็นการกระทำร่วมกันระหว่างคนที่ เป็นเจ้าของ ประโยชน์เจ้าของ สิทธิทำประโยชน์อย่างคุณพลมาลัยเขาได้คุยกันแล้วพี่ทำไม่ไหวพี่ทำไม่ได้พี่ไม่มีเวลาหนูมาช่วยกันทำไหมพี่มีที่หนูมีแรงเรามาช่วยกันทำเหมือนกับฉันไม่มีเวลาไปกรีดยางเธอไปกรีดยางแทนฉันแล้วเราแบ่งกันครึ่งครึ่งเขา เป็นพยานให้ ว่าเขารับรู้ ตอนนี้เริ่มกลับมาเล่นงานป้าถอนอีกแล้ว พอเห็นว่าป้าถอนกับสาวิตรี เขาคุยกันมานานแล้วล่ะค่ะ เพียงแต่เขาไม่ได้ออกไปจีจ๋าหวานจ๋อยให้เห็นกันแต่เขามีความสัมพันธ์ที่ดีหลังจากที่มีบางอย่างที่สะดุดไป แต่เขาก็ค่อยๆคุยกันเข้าใจกัน มีความเข้าใจกันตรงนี้เป็นพื้นฐานที่ดีไม่ใช่ว่าจะต้องไปออกสื่อไปนู่นไปนี่เหมือนกับที่คุณไปออกสื่อกับพี่เขยอุ้ยรักกันไปกินเบียร์ไปนู่นไปนี่แล้วตกลงเป็นยังไงถูกเขาหลอก เพราะฉะนั้นยิ่งคุณพูด ถึงหลักฐานว่าพี่สาวคุณบุกรุกป่าจะต้องโดนจับแน่หลักฐานที่คุณพูดถึงมันเป็นหลักฐานประเภทเดียวกันกับที่ป่าไม้หกมีในกรณีสวนยางน้อยถ้าสาวิตรีต้องโดนแน่แล้วของคุณล่ะแต่ที่ของสาวิตรีคุณอย่าลืมนะ ผิดแบบไหนเขามันไม่ใช่ ป่าแต่มันเป็นพื้นที่อนุโลมให้เข้าไปทำประโยชน์ได้สาวิตรีผิดที่เข้าไปทำโดยที่ไม่ได้ไปขออนุญาตไม่ได้ไปบอกกล่าวก่อน ที่นั้นมันมีคนอื่นได้สิทธิ์อยู่แต่ระหว่างคนได้สิทธิ์กับสาวิตรีคุยกันว่ามาช่วยกันทำไหม เพื่อประโยชน์ของทั้งคู่ ดิฉันมองว่าผิดถ้าผิดจริงๆจะผิดระเบียบเผลอๆจะไม่ผิดเพราะว่าเขาร่วมกันทำดีกว่าทิ้งที่ไว้เปล่าๆแล้วก็ได้ทำตามมาตรฐานที่ป่าไม้วางกฎเอาไว้ว่าต้องเป็นการเกษตรเป็นนั่นเป็นนี่มีการฟื้นฟูที่ดินมีการฟื้นฟูอะไรก็ว่ากันไป อันนี้อยู่ในมืออัยการแล้ว ตำรวจทำหลักฐานครบถ้วนส่งแล้วเพราะฉะนั้น ที่พวกคุณมานั่งพูดกันว่ารัดแน่นมึงตายแน่เนี่ยมันถึงชั้นอัยการแล้วค่ะ ว่าแต่ถึงเวลาอัยการจะเลือกพวกคุณไปเป็นพยานหรือเปล่า ถามหน่อย พวกคุณจะได้เข้าไปเป็นพยานสมมุติว่ามีการสั่งฟ้องจริงๆเนี่ยเขาจะมาเอาไอ้ไหลไปเป็นพยานไหม อาจจะต้องถามว่าอ้าวแล้วตอนนั้นคุณไปถ่ายภาพคุณรู้เห็นกับเขาด้วยใช่ไหม คุณเฮฮาคุณยินดีคุณยังเป็นคน ไปเอาเขาให้ไปเอาท่ออะไรคะคุณนั่นแปลว่าคุณร่วมมือด้วยคุณร่วมอยู่ด้วยอาจจะโดนด้วยนะคะ คุณพูดอย่างนี้คนที่มีภาพ ตามที่ปรากฏเนี่ยจะต้องไปเป็นพยาน พ่อแม่คุณพี่สาวคุณก็ต้องโดนด้วย ยิ่งคุณออกมาเน้นว่าหลักฐานแบบนี้มัดแน่น มันเป็นหลักฐานแบบเดียวกันกับที่ฉันส่งป่าไม้หกมัดแน่นเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่สาวคุณก็ไม่น่าจะรอด เพราะมีการพูดรวมกันนี่ตรงนี้อันดังนู้นอย่างนี้โดยเฉพาะยายสมควรจ่อทุกตอไม้ค่ะ จ่อทุกตอไม้อย่ามาโกหกประชาชนว่าในคลิปไม่มีรูปตอไม้ไม่มีรูปท่อนไม้มี อย่าโกหก สาวิตรียอมรับในสิ่งที่เธอทำแต่ไอ้ไหล ไม่ยอมรับหน้าด้านหน้าทนกูรับจ้างอย่างเดียวโกหกเจ้าพนักงานให้เจ้าพนักงานจดแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จมีความผิดนะคะ มีความผิด